สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้ตามที่ได้ให้คำสัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่อง DARVO นะคะ ก่อนอื่นเลยขอใส่แว่นนะคะ เพราะว่าจะต้องอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะ เพราะว่ามานาแปลมาจากเว็บไซต์ 2 เว็บไซต์ด้วยกันนะคะ โอเค เรื่อง DARVO เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแท็กติกที่ Narcissist ใช้ในการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่ไม่ดีของตัวเอง แล้วก็ shift blame คนที่ตกเป็นเหยื่อให้กลายเป็นคนผิดซะแทนนะคะ เอาจริงๆแล้วคำว่า DARVO เนี่ยคือตัวย่อนะ ตัวแรกก็คือ D ใช่ไหมคะ D คือ deny A คือ attack R คือ reverse victim และ O คือ offender นะ ตามที่ได้บอกไว้นะคะว่ามานาแปลเรื่องนี้มาจาก 2 เว็บไซต์ด้วยกันนะ แล้วก็มานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะคะ เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะตามไปอ่านภาษาอังกฤษนะที่เป็นฉบับเต็มนะ โอเค เรามาเริ่มกันตรงที่ว่าคนที่เป็น narcissist และคนที่เป็นโรคความผิดปกติทางบุคลิกภาพโรคอื่นๆ มักจะใช้ DARVO นี้ในการทำทารุณกรรมคนอื่น เพราะการถูกทำ DARVO ใส่นี้สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสภาวะทางอารมณ์ต่อคนในครอบครัว เพื่อนฝูงและเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างมาก การทำ DARVO จะช่วยให้ Narcissist และคน toxic ได้ขึ้นมามีการควบคุมสถานการณ์ และสามารถที่จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่ไม่ดีของตัวเอง โอเค ตอนนี้เราจะมาเริ่มลงรายละเอียดกันแล้วนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะ เราเริ่มอันแรกก่อนนะคะ D คือ denial นะคะ คำว่า denial แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าการปฏิเสธ ในกรณีนี้ก็คือ narcissist จะปฏิเสธการกระทำที่ผิดของตัวเอง และไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด การปฏิเสธว่าตัวเองไม่ผิดทั้งๆที่ผิดนั้น นอกจากจะเป็นการไม่ยอมรับว่าตัวเองมีพฤติกรรมที่ทารุณคนอื่นแล้ว ยังเป็นการปฏิเสธความรู้สึกของคนที่ถูกกระทำอีกด้วย เราจึงมักจะได้ยิน narcissist พูดว่าตัวเองไม่ผิด และตามมาด้วยคำพูดทำนองว่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ซะหน่อย หรือเธอนั่นแหละที่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งคำพูดแบบนี้แสดงให้เห็นว่า narcissist ไม่มองว่าพฤติกรรมของตัวเองนั้นเป็นสิ่งผิด และก็ไม่สนว่าการกระทำนั้นจะส่งผลเสียกับคนอื่นอย่างไร ต่อมา attack นะคะ A คือ attack นะ เวลาที่เราชี้ให้เห็นว่า narcissist ไม่ดีหรือทำผิดอะไรยังไงก็แล้วแต่ นอกจากจะปฏิเสธว่าตัวเองไม่ผิดแล้ว narcissist ยังจะต้องหาทางโจมตีเรา ทำให้เรากลายเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ เช่น narcissist อาจจะใช้คำพูดแรงๆในการต่อว่าวิจารณ์เราในทางเสียหาย อาจจะใช้การพูดจาข่มขู่ทำให้เรารู้สึกหวาดกลัว อาจจะใช้ gaslighting ทำให้เรารู้สึกสับสน เริ่มงงกับตัวเองว่าหรือจะเป็นเราเองที่ผิด narcissist อาจจะใช้คำพูดที่ลดความน่าเชื่อถือของเรา หรือกล่าวหาว่าเรามาโจมตี narcissist ก็เพราะเรามีเหตุผลอื่นแอบแฝง เช่น เรารู้สึกอิจฉา narcissist เราเลยมาหาเรื่องเขา หรือ narcissist อาจจะขุดเอาเรื่องเก่าที่เราเคยทำผิดขึ้นมาโจมตี หรือมา discredit เรา หรือ narcissist อาจจะขุดเอาเรื่องเก่าที่เราเคยทำผิดขึ้นมาโจมตี หรือ discredit เรา ทำให้ดูเหมือนว่าเราจะไปเอาเรื่อง narcissist ไม่ได้ เพราะเราเองก็เคยทำผิด เป็นต้น คำพูดที่ narcissist มักจะใช้โจมตีเราก็เช่น กล่าวหาว่าเราโกหก กล่าวหาว่าเราเป็นบ้า เราต่างหากที่มีปัญหาทางจิต กล่าวหาว่าเราเป็นคนติดเหล้าติดยาเสพติด โกหกเราว่าตอนนั้นเราโอเคในสิ่งที่ narcissist จะทำ แต่มาตอนนี้เป็นเราเองที่เปลี่ยนใจ ไม่มาโอเคทีหลังเอง หรือ narcissist อาจจะกล่าวหาว่าเรามีประวัติชอบสร้างเรื่อง ชอบสร้างดราม่า ชอบมีพฤติกรรมกล่าวหาคนอื่นว่าคนอื่นทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คำสุดท้ายนี่คือรวมกันหมดเลย 3 ตัวอักษรนะคะ คือ R V และ O นะ ก็คือ Reverse Victim and Offender มาถึงจุดนี้นะคะ Narcissist จะทำการสลับตำแหน่ง โดยทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ถูกกระทำซะเอง และทำให้ผู้ถูกกระทำตัวจริงกลายเป็นคนผิด Narcissist มักจะใช้คำพูดทำนองว่า การที่ตัวเองถูกกล่าวหาแบบนี้มันช่างไม่แฟร์เอาซะเลย ว่าแล้วก็พูดต่อทำนองว่าผู้ที่ถูกกระทำตัวจริงต่างหาก มาต่อว่า Narcissist เพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง การที่ Narcissist มีคำพูดแบบนี้ก็เพื่อที่จะ shift blame ให้ความผิดไปตกอยู่ที่ผู้ถูกกระทำ และ Narcissist กลายเป็นคนที่ดูดีขึ้นมาแทนนะคะ นอกจาก Narcissist จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองแล้ว การสลับบทเหยื่อแบบนี้ก็ยังทำให้ Narcissist ได้ทำร้ายจิตใจและสร้างความเจ็บปวดให้กับคนที่ถูกกระทำอีกด้วย การสลับตำแหน่งเหยื่อเพื่อ shift blame นี้บางครั้งก็สามารถทำให้คนที่เป็นผู้ถูกกระทำตัวจริง เกิดความเชื่อตาม Narcissist ว่า Narcissist น่าสงสาร หรือว่าเรามากล่าวหาเขาแบบนี้มันไม่แฟร์จริงๆ เลยทำให้ผู้ถูกกระทำตัวจริงเกิดความสับสนขึ้นมาว่า หรือเราต่างหากที่เป็นคนที่ไม่ดีนะคะ มาเอาเรื่องกับ Narcissist สรุปได้ว่าการที่ narcissist ปฏิเสธการกระทำที่ไม่ดีของตัวเอง โจมตีผู้ที่ถูกกระทำและสลับตำแหน่งว่า narcissist กลายเป็นเหยื่อเสียเองนี้ทำให้ narcissist สามารถเปลี่ยนทิศทางของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดึงความสนใจออกจากความผิดที่ตัวเองก่อ และทำให้ผู้ที่ถูกกระทำรู้สึกสับสน จนสุดท้ายไม่เอาเรื่องกับ narcissist ต่อ หรือเผลอๆกลับขอโทษ narcissist อีกซะด้วยนะคะ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังของการใช้ DARVO นี้คือมีรากฐานมาจากความต้องการเป็นอย่างมากในการปกป้องอีโก้ของตัวเอง รักษาภาพลักษณ์จอมปลอมที่ไม่ดีของตัวเอง และการควบคุมสถานการณ์ให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ ต่อมาเรามาดูผลของการที่ถูกทำ DARVO ใส่กันนะคะ เขาบอกว่า Narcissist และ Abuser ที่ใช้วิธี DARVO กับเหยื่อ มักจะบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ จากการศึกษาแสดงให้เห็นว่า เวลาที่คนหนึ่งทำ DARVO ใส่อีกคนหนึ่งต่อหน้าหลายๆคนในกลุ่ม คนอื่นที่อยู่ในกลุ่มจะเกิดความเชื่อขึ้นมาว่า คนที่ตกเป็นเหยื่อมีความน่าเชื่อถือน้อยลง ในขณะที่คนที่ทำ DARVO ใส่เหยื่อก็คือ Narcissist กลับถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ abusive และไม่ได้ต้องมารับผิดชอบต่อการกระทำที่ไม่ดีของตัวเอง ดังนั้นเราจึงนึกตามไปได้ว่าเวลาที่เราต้องดีลกับ manipulation แบบนี้ทุกวันทุกวัน วันแล้ววันเล่า มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพกาย สุขภาพใจ และอารมณ์ของเราได้มากแค่ไหน ที่ DARVO ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของเหยื่อเป็นอย่างมาก ก็เพราะคนที่ถูกกระทำจะหลงเชื่อตาม narcissist ว่าตัวเองเป็นคนผิด และปัญหาที่มีในความสัมพันธ์นั้นๆ เป็นความผิดของตัวเอง หรือเกิดความเชื่อว่า narcissist ทำไม่ดีกับตัวเองนั้น ตัวเองเนี่ยสมควรที่จะได้รับแล้วนะคะทำให้คนที่ตกเป็นเหยื่อเกิดความคิดโทษตัวเองซ้ำๆ และรู้สึกผิดทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ผิด การที่ถูกทำ DARVO ใส่เป็นเวลานานจะส่งผลทำให้เกิดความวิตกกังวล เกิดภาวะซึมเศร้า เกิดความรู้สึกแย่กับตัวเอง หรือว่ามี low self esteem นั่นเองนะคะ เกิดความรู้สึกสับสน รู้สึกกังขาในความคิดความอ่านและการรับรู้ของตัวเอง เกิดความรู้สึกว่าตัวเองไร้สิ้นหนทาง และอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า pseudo identity หรือ pseudo personality ซึ่งก็คือเหยื่อเกิดการพัฒนาบุคลิกหลอกที่เห็นดีเห็นงามตามไปกับภาพลักษณ์จอมปลอมของ narcissist และคำโกหกที่ narcissist สร้างขึ้น จากนั้นแล้วคนที่เคยผ่านการถูกทำ DARVO มาอาจจะเกิดการพัฒนาเป็น PTSD หรือชื่อเต็มที่เรียกว่า Post Traumatic Stress Disorder นะคะทำให้คนที่เคยตกเป็นเหยื่อรู้สึกโดดเดี่ยว เข้ากับคนอื่นไม่ได้ และไม่สามารถที่จะรับมือกับประสบการณ์และความทรงจำร้ายๆที่เกิดขึ้น โอเค เราก็ดำเนินมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้ว ซึ่งก็คือคำถามที่ว่า แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากการถูกทำ DARVO ได้อย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ เราต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องนี้ เราควรรู้ว่าอะไรคือสัญญาณที่เราสามารถเห็นได้เวลาที่เรากำลังถูกทำ DARVO ใส่ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ สัญญาณอย่างหนึ่งที่มานาเห็นก็คือว่า เวลาที่เรากำลังคุยกันถึงประเด็นที่เป็นปัญหา คือเราเล่าให้ฟังว่าปัญหาคือแบบนี้แบบนี้ เรื่องมันเป็นมายังไง 1 2 3 4 5 เธอทำอย่างนี้ เธอพูดอย่างนี้ แล้วฉันพูดอย่างนี้ เธอฉันทำอย่างนี้ อะไรก็ว่าไป แล้วคนที่เราคุยด้วยเนี่ย คนที่เรากำลังจะพยายามไกล่เกลี่ยปัญหาด้วยเนี่ย เอาเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นมาพูด หรือขึ้นมาต่อว่าเรา อันนี้คือชัดมากเลย หรือเวลาที่เราเอาเรื่องคนนี้อยู่เนี่ย แล้วเขาเถียงกลับมาว่า แล้วทีเธอล่ะ ว่าแล้วก็ขุดเรื่องเก่าที่เราเคยทำขึ้นมาเมื่อ 5 ปี 10 ปี 30 ปีที่แล้ว ขึ้นมาพูด อันนี้ก็ชัดอีกเช่นกันนะคะ สรุปว่าเวลาที่เรากำลังไกล่เกลี่ยปัญหากันอยู่ แล้วคนนั้นเนี่ยพูดนอกประเด็นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย มันอาจจะปักธงแดงให้เลย1อันนะคะ โอเค ย้อนกลับมาที่เขาบอกว่าให้เราหาความรู้และมองหาสัญญาณเวลาที่เราถูกทำ DARVO ใส่ ที่เขาแนะนำอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อเรากำลังถูกทำ DARVO ใส่ เราจะเห็น pattern เลย หรือเราจะรู้ทัน tactic ทำให้สามารถดึงสถานการณ์กลับมาให้อยู่ในการควบคุมของเราได้ ทำให้เรามีการควบคุมอารมณ์ของเรานะคะ ทำให้เราไม่ติดกับดัก แสดงอารมณ์ออกมาตามที่ narcissist ต้องการ เมื่อใดที่เราอ่าน pattern ของ DARVO ออก เมื่อนั้นเราจะสามารถคาดเดาสถานการณ์ได้ และวิธี DARVO ก็จะใช้ไม่ได้ผลกับเรา วิธีที่2ที่ใช้ในการรับมือกับ DARVO ก็คือการยืนหยัดเพื่อตัวเอง คือเวลาที่เราถูกทำ DARVO ใส่เนี่ย ให้เราพูดออกมาดังๆเคลียร์ๆเลยว่า นี่ denial นะ นี่ attack นะ นี่เธอกำลังสลับตำแหน่งเล่นบทเหยื่ออยู่นะ เราไม่ยอมนะถ้าเธอจะทำแบบนี้ อันนี้คือคำแนะนำของเขานะ แต่ตามความคิดเห็นของมานานะคะ คือมานาจะดูตาม้าตาเรือนะว่าบางทีมันไม่ใช่โอกาส ไม่ใช่คนที่เราจะไปสู้รบไปเถียงด้วยอ่ะ คือเราต้องดูว่าโอกาสชนะของเรามีมากแค่ไหน ถ้าไปงัดกับคนที่เบอร์ใหญ่ๆ หรือว่าไปงัดแล้วเราจะมีผลเสียหายร้ายแรงตามมา อาจจะถูกไล่ออกจากงาน อาจจะเสียชื่อเสียง อาจจะเสียเงินเสียทองเสียเพื่อนเสียครอบครัวเสียอะไรที่แบบว่าเราให้ความสำคัญมากอะ มันกระทบต่อชีวิตกับเรามาก มันอาจจะเลือกที่จะเลี่ยงแล้วก็หนีมากกว่าที่จะไปเถียงกับเขาไปชี้ว่านี่ DARVO นะนี่ attack นะ เพราะว่ามานะเคยทำ <laughs> แล้วมันไม่ได้ผลไง มันขึ้นอยู่กับว่าเรางัดกับใครนะคะ โอเค อันนี้ใช้วิจารณญาณเอาเองนะ มานะไม่ได้แนะนำนะคะ วิธีที่3ที่ใช้ในการรับมือกับ DARVO ก็คือให้เราเรียนรู้ว่าการพูดคุยสื่อสารในความสัมพันธ์ที่ดีนี้หน้าตาเป็นยังไง บวกกับให้เราสร้าง boundary ให้พูดชัดๆไปเลยว่าอะไรที่เรารับได้และอะไรที่เรารับไม่ได้นะคะ วิธีที่ 4 ที่ใช้ในการรับมือกับ DARVO ก็คือให้หากลุ่ม support เช่น เพื่อนและคนในครอบครัวที่สามารถให้คำปรึกษากับเราได้ คนเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยยืนยันความคิดความอ่าน และการรับรู้ว่าเราเนี่ยถูกแล้วหรือเปล่า หรือว่าเราคิดผิด เรา เข้าใจอะไรผิด เรารับรู้มาผิดนะคะ ซึ่งการที่มีคนอื่นคอยช่วยยืนยันหรือช่วยบอกเวลาที่เราคิดถูกคิดผิดเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้เราสู้กับ DARVO ได้นะคะ คือทำให้เราไม่สับสนได้ง่ายนั่นเองนะ วิธีที่ 5 ที่ใช้ในการรับมือกับ DARVO ก็คือให้เราจดบันทึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหรือประสบการณ์ที่เราเจอ รวมถึงวันที่เวลาและรายละเอียด หรือถ้าเราสามารถที่จะอัดวิดีโอคลิปหรือว่าคลิปเสียงได้ด้วยก็จะยิ่งดีมากนะคะ วิธีสุดท้ายที่ใช้ในการรับมือกับ DARVO ก็คือการหาผู้เชี่ยวชาญด้านปัญหาทางจิตช่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตแพทย์หรือนักจิตบำบัดที่มีความคุ้นเคยกับปัญหาการถูกทารุณกรรมโดยนาร์ซิสซิสต์ก็จะสามารถเยียวยาสภาพจิตใจของเราให้ดีขึ้นได้นะคะ สุดท้ายแล้วเมื่อเราเข้าใจได้ว่าเราเป็นผู้ที่ถูกทำ DARVO ใส่ เราก็ควรที่จะตระหนักให้ได้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของเรา เราควรที่จะอยู่กับความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น และประสบการณ์ของเรานั้นเป็นยังไง คนที่ตกเป็นเหยื่อมักจะทำใจยอมรับได้ยากว่า คนที่ทำทารุณกรรมใส่ตัวเองนั้น เขาทำด้วยความจงใจตลอดเวลาที่ผ่านมา เราจะต้องยอมรับความจริงนี้ให้ได้ เพื่อที่จะได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากการอยู่ในวังวนของความทุกข์และความเจ็บปวด โอเค ในเรื่องของ DARVO ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ มานาขอเล่าเสริมอันนี้ให้ฟังละกันนะ ถือว่านอกเรื่องนะ <laughs> ชอบนอกเรื่องนะคะ คือพอมานาแปลจบเนี่ย มานาก็มานั่งคิดนิดหนึ่งว่า แบบ ถ้าคิดดูให้ดีอะ ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เรามานาเนี่ยเจอทำ DARVO ใส่เยอะมากนะคะ แต่ว่าแต่ก่อนที่จะรู้เรื่อง DARVO เนี่ย มานาไม่รู้ไง คือยังไงดี เราจะแบบว่าไปจับจิตอยู่กับสิ่งที่เขาโจมตีเราอะจนเราลืมไปว่าประเด็นหลักคือเขาทำผิด แล้วเรากำลังจะอธิบายให้เขาฟังว่าเขาทำผิดยังไง ถ้าเขายอมรับเราก็ค่อยไปว่าต่อว่าเราจะให้อภัยหรือว่าจะปรับปรุงแก้ไขยังไงจะ เปลี่ยนสถานการณ์ยังไงจะซ่อมแซมสิ่งที่มันเสียหายยังไง อันนี้คือไปเรื่องทีหลัง เอาแค่ให้เขาเข้าใจก่อนว่าเขาทำผิดนะ ใช่ไหม เอาแค่นี้ยังไม่ได้ เพราะเขาจะมานั่งโจมตีเราว่า แล้วเธอล่ะ ใช่ไหม เธอเคยทำนู่นทำนี่ทำนั่น หรือว่ามันไม่แฟร์นะ เธอมาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น หรือต่อว่านอกเรื่อง เธอขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เคยเห็นแต่แบบฝรั่งเขาพูดกันนะ แบบชอบเรียกแบบ you ugly อะไรอย่างเงี้ย แบบ กำลังพูดกันเรื่องปัญหาอยู่แล้วอยู่ดีมาด่าว่าฉันน่าเกลียดอะไรเงี้ย คือมันใช่หรอใช่ไหม เราก็จะไปแบบว่าโฟกัสหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เขาโจมตีเรา เราก็เลยไปหลังจากที่เขาโจมตีมา เราก็เลยไปง่วนอยู่กับการ ป้องกันไม่ใช่ป้องกันตอบโต้การโจมตี จนเรื่องเนี่ยถูกเปลี่ยนประเด็นไปเลย ว่าเราคุยกันตั้งแต่ต้นในปัญหาคืออะไรนะคะ แล้วสุดท้ายกลายเป็น ปัญหาก็ไม่ได้คลี่คลาย เขาก็ไม่ได้ยอมรับ เราก็อารมณ์เสียหนักมากขึ้นไปอีกใช่ไหมจากที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำที่ไม่ดีของเขามาก็แย่พอแล้ว ยังมาถูกโจมตีถูกต่อว่าถูกวิจารณ์ ถูกดึงเอาความทรงจำที่เราไม่อยากจะจำขึ้นมาอีกแบบสารพัดสารเพ สุดท้ายคืออารมณ์เสียหนักกว่าเดิม เนี่ย ถ้าเราไม่รู้ทัน DARVO เนี่ย เราจะไปเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆ พอเขาทำ DARVO ใส่เราก็จะไปวนลูปอารมณ์กับเขาอย่างนี้นะคะ พอมารู้เรื่องนี้แล้วมานั่งย้อนคิดเนี่ย มันเป็น step อย่างนี้จริงๆคุณผู้ชม อย่างแรกเลยเขาจะบอกว่าฉันไม่ได้ทำ ไม่ใช่ฉัน อะไรอย่างเงี้ย คือจะปฏิเสธจะโกหก เอาด้านๆเลยว่าฉันไม่ได้ทำ ทั้งๆที่เรารู้ว่าเขาทำ หรือมีหลักฐานว่าเขาทำ เขาก็จะปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ พอเราบอก เอ้ย เธอนั่นแหละทำ เรามีหลักฐานนะ หรือเรารู้นะ เรานู่นนี่นั่น เราก็เริ่มแบบดึงหลักฐาน ดึง time frame ขึ้นมานะคะ ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เขาจะเริ่มโจมตีและ step 2มาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ไง ตอนนี้มานารู้แล้วนะ พอ step 2โจมตีเรา เราก็ไปง่วนอยู่กับการตอบโต้การโจมตีของเขาอย่างที่มานาเล่าตะกี้ใช่ไหม เสร็จสุดท้ายขั้นที่3ตามมาอีก สลับเล่นบทเหยื่อ ใช่สิ ฉันมันอะไรก็ไม่เคยดีเลย ใช่สิ เธอเนี่ยไม่เคยมองฉันในแง่ดี ใช่สิ หนูนี่เล่นแบบ ตัดพ้ออะ เล่นบทเหยื่อ แบบมัน ถ้ามองเอาแค่ว่าประเด็นอยู่ตรงไหน นี่ก็นอกเรื่องอีกแล้ว นอกประเด็นอีกแล้ว เห็นไหม เรากำลังบอกเขาผิดนู่นนี่นั่น เราเสียหายงูงี้งั้น แต่เขาจะแบบเปลี่ยนเรื่องไปว่า ฉันเป็นคนที่เสียหายมากกว่า ฉันเป็นคนที่ถูกกระทำในกรณีนี้ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริง ถ้าคุณผู้ชมเข้าใจ DARVO เนี่ย แล้วมองย้อนกลับไป คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าหลายครั้งหรือทุกครั้งที่มันเกิดเนี่ย มันเป็น step 1 2 3 อย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ มานาก็หวังว่า คลิปนี้เนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมนะคะ อ๋อเลยนะว่าเวลาเห็นใครมา step 1เนี่ยเริ่มแล้ว ขั้นที่2มันจะต้องมาหรือเปล่านะคะ เราจะคาดเดาได้นะ หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ